คุณกำลังประสบปัญหากับนกใช่หรือไม่ เราขอแนะนำ js bird protect ไล่นกทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือโรงงาน เขารับหมด หรือหากใครอยากสอบถามเขาก็สามารถสอบถามได้อ๋อและที่สำคัญเขาแค่ไล่ ไม่ได้ทำร้าย หากใครสนใจติดต่อกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ Forklift smile ครับ Forklift smile จำหน่ายและให้เช่าโฟล์คลิฟต์รับซ่อมก็มีนะครับ สนใจกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ Forklift smile ครับ Forklift smile
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมยังอยู่ที่อยุธยานะครับคลิปนี้เนี่ยนะครับก็แวะมาร้านกาแฟนะครับดูบรรยากาศนะฮะภายในร้านกาแฟนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นต้นไม้เยอะมากนะครับจะบอกว่าเป็นร้านแนวอินดี้นิดๆก็ได้นะครับอันเนื่องมาจากว่าเรื่องของเวลาเปิดปิดเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ว่าจังหวะเวลามากกว่าเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาจะเปิดช่วงเย็นนะครับแล้ววันนี้ผมมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะฮะ ได้มาแล้วร้านเขาเปิดเขาจะเปิดโดยปกติแล้วนี่จะเปิดช่วงเย็นถามว่าเปิดปิดกี่โมงเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่ามีวันไหนเวลาไหนบ้างเนี่ยก็แล้วแต่จังหวะแล้วกันนะครับเพราะว่าบางทีเจ้าของร้านเขาอาจจะไม่อยู่ถ้าเกิดมาแล้วเขาอยู่แล้วเขาเปิดเนี่ยรับรองไม่ผิดหวังเขาบอกว่าร้านนี้น่านั่งบรรยากาศดีกาแฟอร่อยเดี๋ยวเราไปลองชิมกันข้างในนะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วนะผมยังอยู่อยุธยาสังเกตได้นะยังเป็นชุดเดิม นะชุดเดิมของผมเลยนะฮะเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย รับประทานอาหารนะฮะร้านทางด้านนู้นอยู่ด้านนู้นร้านกาแฟก็เดินผ่านมาอีกนิดนึงนะฮะถามคนแถวนี้นะฮะบ้านต้นสตือนะครับในนี้ติดอยู่ทางเข้าบ้านอัลกุรอานเลยนะฮะไปดูข้างในกันนะครับว่าร้านเขาเป็นแบบไหนยังไงบ้างตามไปเลยครับผม
B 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 B
ครับเพื่อนๆครับ ร้านนี้เนี่ยนะครับถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยนะออกแนวแบบ art art นะฮะหรือว่าแนวติสต์หน่อยการจัดร้านของเจ้าของร้านเนี่ยนะครับถ้าใครที่ชอบการจัดร้านแบบนี้นะครับผมว่าโดยเฉพาะวัยรุ่นนะและที่สำคัญนะวัยรุ่นแถว บ้านต้นสตือเนี่ยนะครับผมว่ารู้จักดีนะครับเพราะว่าอยู่ตรงหน้าบ้านอัลกุรอานเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ร้านเนี่ยมีอะไรที่เป็นติสแบบของเก่าๆโบราณโบราณแต่คนขายเนี่ยวัยรุ่นนะผมจะบอกให้ดูดิฮะเครื่องพิมพ์ดีดเอ่ยโทรศัพท์รุ่น ก่อนๆนะฮะที่ยังเป็นหมุนๆอยู่นะฮะก็มีมาแล้วก็มาตั้งจัดร้านสวยงามสวยงามมากๆนะครับผมเห็นแล้วก็ประทับใจรวมทั้งนี่วันนี้ผมสั่งเอสเพรสโซ่เย็นนะฮะมาดื่มนะครับแล้วผมบอกว่าเอาค่อนข้างเข้มข้นเดี๋ยวชิมนะฮะ เข้มข้นถึงใจบอกได้นะครับต้องการรสชาติแบบไหนและวิธีการชงนะฮะเพื่อนๆคงเห็นแล้วนะครับว่าวิธีการชงของร้านนี้เนี่ยนะครับดูปกติเราไปตามร้านเนี่ยเราจะเห็นกาแฟสดเนี่ยเขาจะมีเครื่องชงแต่อันนี้เนี่ยเขาใช้วิธีเหมือนกับจะชงด้วยมือนะครับอร่อยแล้วก็คลาสสิกมากแนะนำนะเป็นอีกร้านหนึ่งที่ใครที่อยู่ในย่านนี้นะฮะหรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาทางด้านนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าบ้านต้นสตือหรือว่าถ้าปักหมุดมาที่บ้านอัลกุรอานบ้านต้นสตืออะไรเงี้ยนะครับจะเจอแน่นอนนะฮะเพราะว่าอยู่ติดๆกันเลยรวมทั้งคลิปที่ผ่านมาที่ผมไปทานอาหารนะฮะก็นี่นะอยู่ใกล้ๆกันเลยผมบอกแล้วว่าช่วง 2-3 คลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่อยุธยาหลายคลิปหน่อยเพราะว่าไม่ได้มาบ่อยเพราะฉะนั้นมาแล้วก็ต้องมีคลิปหลายๆคลิปหลายๆร้านให้เพื่อนๆได้รู้จักแล้วก็แนะนำเพื่อนๆนะครับของดีนะครับของอร่อยนะครับเพจชิมชวนไม่พลาดแน่นอนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับทาง YouTube ฮาชิมชวนแล้วก็ทางเพจฮาชิมชวนนะครับแล้วเขาก็มีขนมมาให้ทานด้วย อร่อย รสชาติดีคุณแม่ของเจ้าของร้านนะฮะอาติ๋วเนี่ยขออนุญาตเอ่ยนามท่านนิดนึงอาติ๋วเนี่ยเป็นคุณแม่ของน้องไลลาน้องไลลาก็คือคนที่คอยดูแลแล้วก็แนะนำแล้วก็คอยอำนวยความสะดวกในการที่ผมมาทำคลิปที่นี่นะฮะน้องไลลาแสงมหมัดนะฮะแล้วก็แนะนำผมให้มาที่อยุธยาแล้วก็เดี๋ยวก็จะพาผมไปในหลายๆร้านด้วยเช่นเดียวกันต้องขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยนะครับยะซากุมุลลอฮ์คอยรอนนะครับครอบครัวแสงมหมัดนะครับที่ให้การต้อนรับผมอย่างอบอุ่นมากแล้วก็เป็นร้านที่ผมอยากจะแนะนำนะครับเขาจะเปิดช่วงเย็นนะฮะเน้นย้ำนะครับร้านนี้เนี่ยกลางวันเนี่ยไม่เปิดนะฮะทำไมถึงไม่เปิดก็เขายังไม่เปิดไงฮะมันก็เลยไม่เปิดเพราะเขาปิดอยู่เขาจะเปิดเนี่ยถ้าเปิดแล้วมานะฮะช่วงเย็นๆเนี่ย4 โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึง3 ทุ่มนะฮะแวะมาครับกาแฟอร่อยขนม ได้ข่าวว่าอาติ๋วบอกว่าเนี่ยเขาทำเองนะแล้วรู้ไหมครับเจ้าของร้านเนี่ยเป็นผู้ชายอัลลอฮ์ถ้าผู้ชายแบบผมนะฮะทำกับข้าวเนี่ยก็คงจะดีนะแต่ผู้ชายแบบผมเนี่ยแบบผมนะทำไม่เป็นกินอย่างเดียวแต่น้องก็เนี่ยฝีมือดีด้วยนะฮะแนะนำครับร้านนี้นะครับร้านกาแฟที่บอกว่ารสชาติดีสถานที่เนี่ยน่านั่งนะครับร้านเนี่ยไม่ได้ติดแอร์นะฮะแต่ไม่ร้อนและด้านหน้าเนี่ยต้นไม้ร่มรื่นมากขนาดทีมงานผมมาเนี่ยบอกว่าโอ้ยน่าเข้ามานั่งมากเลยนี่ที่ผมมาเนี่ยนะครับร้านเขายังไม่เปิดนะเราไปบีบคอให้เขามาเปิดร้านเพราะว่าเราอยากถ่ายมากคลิปที่ร้านนี้นะฮะนอกจากกาแฟแล้วนะฮะที่ขึ้นชื่อเรื่องของฝีมือแล้วก็รสชาติแล้วเนี่ยนะฮะที่นี่เขามีเมนูที่ผมเองโดยปกติเนี่ยถ้าพูดถึงไอติมหรือว่าไอศกรีมเนี่ยนะครับไม่ค่อยโปรดเท่าไหร่นะฮะแต่มันมีเมนูอยู่เมนูหนึ่งนะสำหรับไอศกรีมนะเขาก็บอกว่าไอศกรีมไข่แข็งผมมาตกใจเลยเฮ้ยเป็นยังไงอะอยากลองดูว่าเป็นยังไง ปรากฏว่าเป็นอย่างนี้ครับนี่ฮะไอศกรีมไข่แข็งนี่ฮะเพื่อนๆดูฮะ โอ้โห ไอ้ที่เหลืองๆที่เห็นเนี่ยคือไข่แดงนะเขาเอาเฉพาะไข่แดงนะครับราดมาบนไอศครีมรสชาติจะเป็นแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสักครู่นึงแต่ยังอยากจะบอกว่าผมเนี่ยอึ้งแล้วก็ทึ่งนะฮะกับสิ่งที่ร้านนี้เขาทำถ้วยนะฮะถ้วยไอศครีมเนี่ยเขาปั้นแล้วก็เผาเองนะ ผมบอกไว้ก่อนนะฮะจะไม่เหมือนร้านไหนนะฮะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะร้านนี้เลยนะครับนี่คือความพิถีพิถันโอ้ยไอติมละลายแล้วไอติมไข่แข็งทานก่อนเลยแล้วกันนะครับรสชาติจะเป็นแบบไหนบิสมิลลาห์ อร่อยอ่ะ เขาจะใช้ไอติมกะทินะ แล้วก็เอาไข่แดงเนี่ยราดลงมาก็เรียกว่าไอติมหรือว่าไอศครีมไข่แข็งเป็นอีกเมนูหนึ่งนะฮะนอกเหนือจากกาแฟ มีคุกกี้นะฮะมีครัวซองมีวัฟเฟิลนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยเมนูเขาเนี่ยนะครับ แล้วก็มีหลายๆอย่างให้เราได้เลือกบางคนชอบเมนูไหนก็แวะมาแต่ความเป็นตัวตนของร้านนี้เนี่ยแม้กระทั่งการจัดร้านวัสดุที่มาใช้ในการจัดร้านโอ้โหผมเห็นแล้วเนี่ยอึ้งแล้วก็ทึ่งมากนะครับกับฝีไม้ลายมือรวมทั้งการวาดภาพของเจ้าของร้านเขาเนี่ยนะฮะ อยากให้เพื่อนๆเห็นหน้าเจ้าของร้านจังเลยเจ้าของร้านคงไม่ห่วงหน้าตานะฮะ นี่ครับเจ้าของร้านนะฮะแวะมานะครับแวะมาแวะมาอร่อยมากครับ ดูช้อนก็รู้ว่าทำเองถ้วยทำเองเสิร์ฟแบบนี้ โคตรเท่เลยอะเพื่อนเอ้ยแนะนำครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับติดตามคลิปต่อไปนะครับยังอยู่ในอยุธยาครับจะไปที่ไหนตรงไหนอย่างไรติดตามในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับเพจชิมชวนแล้วก็ YouTube ช่องฮาชิมชวนนะครับลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวีดัสสวัสดีครับเพื่อนๆครับผม